ฮะ ตื่นเร็วทุกคนเราได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน
แทสชอบ
เอาละทุกคนรีบเอาบันไดตั้งขึ้นไปโดยเร็วเลย ไม่เป็นไรนะเจ้าตัวน้อยแต่ทีหลังอย่าปีนสูงแบบนี้ล่ะ <laughs> จักรจี้จัง
ตื่นแล้วบักตื่นสิตื่นแล้ว
<laughs> โลล่าเออแล้วลูกแมวอ่ะ
ลูกแมวไหน
ก็ตัวที่เราช่วยลงมาจากต้นไม้จำได้ไหม
เออใช่ตามใจเถอะ แล้วเข้ากระต่ายช่างฝันเธอต้องรีบหน่อยนะฟลอยรอพาเราไปทัวร์ที่สถานีดับเพลิงอยู่ตอนนี้น่ะ
มานี่เจ้าเหมียวเจ้าเหมียว อ๋อใช่เกือบลืมไปเลยนะฉันไม่มีทางพลาดงานนี้เด็ดขาดเลย
มาแล้วเหรอบักกับโลล่า ตอนนี้ทุกคนมาพร้อมกันแล้ว
โอ้ตื่นเต้นจังที่จะได้เห็นข้างในสถานีดับเพลิงตัวสั่นไปหมดแล้วอ่ะ
ฉันเฉยอยากอยู่เล่นว่าวมากกว่าสถานีดับเพลิงมันสำหรับเด็ก
ไปกันเลย
ลาก่อนเด็กๆ ขอให้สนุกที่สถานีดับเพลิง
บายบาย
ครับแกรนนี่
เดี๋ยวบาย
ไงเด็กๆขอต้อนรับสู่สถานีดับเพลิงฉันหัวหน้าแฟรงค์
สวัสดีหัวหน้าแฟรงค์เราจะเริ่มทัวร์เมื่อไหร่อ่ะ
สวัสดีหัวหน้าแฟรงค์
เราจะเริ่มโดยเร็วที่สุดนะบัคส์ฉันเพิ่งจะล้างรถต้องรอให้แห้งซะก่อนนะ
โอ้ ทั้งคันเลยเหรอ
<laughs> ถูกแล้วพนักงานดับเพลิงที่ดีต้องบำรุงรักษาอุปกรณ์ตลอดเวลาต้องรอให้รถแห้งก่อนแล้วเราค่อยเริ่มทัวร์กัน
เยี่ยมเลยงั้นเราเริ่มทัวร์กันได้เลย
เริ่มเลยเหรอ
ใช่อะสิฉันนึกอะไรออกแล้วเทส
ได้ได้ได้เลย